วันนี้มีคำอวยพรเนื่องในวันตรุษจีนมาฝาก
今天我向你们致以中国新年的祝福。
Today I have wishes for you on Chinese New Year.
อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็พร้อมทั้งกด subscribe ด้วยนะคะ ที่ช่อง Chupi Natty Channel ค่ะ เรามาถึงประโยคที่หนึ่งนะคะ ประโยคแรกนั่นคือ 新年快樂新年快樂แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ประโยคที่สองค่ะ 恭喜發財恭喜發財แปลว่าขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ประโยคที่สามนะคะ 身體健康身體健康แปลว่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ และประโยคที่สี่ค่ะ 大吉大利大吉大利แปลว่า มหามงคลราบรื่นทุกสิ่งค่ะ เรามาถึงประโยคที่ห้ากันแล้วนะคะ年年有餘年年有餘แปลว่าเหลือกินเหลือใช้ในทุกๆปีค่ะ และประโยคที่หกค่ะ 步步高升步步高升แปลว่าขอให้เจริญก้าวหน้าค่ะ เรามาถึงคำที่เจ็ดแล้วนะคะคำอวยพรคำนี้นะคะ จะไว้สำหรับเด็กๆนะคะ ที่กำลังเรียนอยู่นะคะ นั่นคือ學業進步學業進步แปลว่าขอให้เรียนเก่งๆนะคะ มาถึงคำที่แปดค่ะ นั่นคือ工作順利工作順利แปลว่าขอให้การงานราบรื่นค่ะ และก็มาถึงคำที่เก้าแล้วนะคะ นั่นคือ心想事成心想事成แปลว่าขอให้สมหวังทุกอย่างดังที่ใจหวังค่ะ และคำสุดท้ายคำที่สิบค่ะ萬事如意萬事如意แปลว่าขอให้สมปรารถนาในทุกๆสิ่งดังใจหวังนะคะแนทเชื่อว่าบางทีมันอาจจะยากไปหรือแบบเรา สั้นๆเลยนะคะ ที่แนทใช้พูดบ่อยนะคะ ในช่วงตรุษจีนนั่นคือ恭喜發財身體健康恭喜恭喜นะคะ แล้วก็มอง
เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ ช่วยกดชอบกดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปมาให้เพื่อนชมค่ะขอบคุณมากค่ะ 鍾意呢個 video 剪輯嘅朋友，請點讚、訂閱、分享並鼓勵你繼續製作新剪輯供你的朋友觀看。非常感謝。
Friends, like this video, help like, subscribe, share, to encourage and continue to make new videos for friends to watch. Thank you very much.